เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมหรือสีเล็กอยู่นะครับ บ้าน สวยนะครับดูบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีพื้นที่เยอะครับแปลงนี้เนี่ยที่1ไร่1งานครับโฉนดครุฑแดง หน้าบ้านข้างบ้านก็มี เรียกว่าระเบียงชายคาครับไปนั่งเล่นทำกิจกรรมกันได้สบายครับ เทพื้นปูกระเบื้องให้ด้วย ภายในบ้านก็สวยงามสะอาด ไม่โทรมพร้อมอยู่ครับมี2ห้องนอน2ห้องน้ำครับหลังนี้พื้นที่เหลือรอบบ้าน ต้นไม้เยอะบรรยากาศดีร่มรื่น รอบๆเป็นพื้นที่ว่างเป็นสวนเป็นแปลงเกษตรครับแต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยว ต่อเติมครัวด้านหลังแล้วครับ ทำครัวได้สบายๆไม่ต้องกลัวควันเข้าไปรบกวนในบ้าน มี2ห้องน้ำครับแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างโรงพยาบาล2กิโล บรรยากาศดีร่มรื่นทำเลดีไม่ไกลแหล่งความเจริญ กับราคาเพียง1,200,000 บาทครับบ้านพร้อมที่ดิน1ไร่1งาน ทำเลดีบรรยากาศดีครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่จอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับห่างตัวอำเภอแค่3กิโล เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ